คือพูดง่ายๆว่ากันจอมพลังจะดีจะชั่วผมไม่รู้หรอกเพราะผมไม่ได้รู้จักเขาเป็นการส่วนตัวและอีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ได้กดติดตามช่องคุณกันจอมพลังในทุกๆแพลตฟอร์มผมไม่ได้กดติดตาม แต่ผมเห็นเกือบทุกแพลตฟอร์มที่มีกันจอมพลัง นะฮะเราเห็นตรงนั้น ผลสุดท้ายที่ออกมาประชาชนได้รับความช่วยเหลือคือคุณกันแกจะไปเอาเงินมาจากไหนกูไม่รู้หรอกนะครับนะตอนนั้นนะกูไม่รู้หรอกว่าแกจะมีมูลนิธิหรือไม่มีมูลนิธิแต่กูบอกให้ว่าคนไทยส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนมีน้ำใจ เห็นคุณกันไปทำอะไรไม่ต้องคุณกันใครก็ได้ที่ไปทำเหมือนกับคุณกันจอมพลังเดี๋ยวเขาก็ถามเลขบัญชีอะไรเลขบัญชีอะไรเดี๋ยวช่วยค่าน้ำมัน เดี๋ยวช่วยค่าทีมงานคนไทยเป็นอย่างนี้ เราใจดีไง ใช่ไหมไปไปมามาคุณกันจอมพลังอาจจะเห็นว่าไอ้ชิบหายเงินแม่งเยอะเยอะเยอะชักจะเยอะไปใหญ่แล้ว ก็ตั้งเป็นมูลนิธิแม่งเลยทีนี้โอนผักก็โอนนะฮะโอนบัญชีมูลนิธิเข้าไปอะไรเข้าไปก็ว่ากันไป นะครับส่วนคุณไอซ์จะไปตรวจสอบจะไปแล้วก็เชิญเต็มที่นะครับในฐานะ คุณสวมหมวกสองใบใบหนึ่งคุณจะอาจจะเป็นพลเรือน ที่อะไรอยากจะตรวจสอบอีกหมวกอีกใบก็เป็นนักการเมือง อยากจะทำอะไรก็ทำไปแต่ที่แน่ๆคุณกันจอมพลังเขาเอา ตู้คอนเทนเนอร์ นับร้อยร้อยตู้ไปวางตามแนวชายตามแนวขอบต่างๆที่เขาบอกว่าเป็นของเรา มูลค่าหลายล้านบาท นี่คือผลงานของคุณกันจอมพลังนี่เราว่ากันตามผลงานเลยนะ ถามว่าคุณไอซ์มีผลงานไหม มี แล้วเดี๋ยวจะบอกว่าเอ๊ะคุณไอซ์ก็จะเดี๋ยวป๋าก็จะไปบอกอีกว่าไอซ์เขามีผลงานเรื่องสปส เรื่องของตึกสกายวอล์กไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่พูดแล้วอันนั้นประชาชนเขารู้กันหมดแล้ว แต่สิ่งที่กำลังจะบอกว่าสิ่งที่คุณกันทำคุณกันจอมพลังไปทำตรงนั้นเนี่ย ตู้คอนเทนเนอร์เป็นร้อยตู้เลยวางเรียงกันสองชั้นซ้อนสองนะครับนั่นคือตู้คอนเทนเนอร์เป็นร้อยตู้เลยนะแต่คุณไอ้ไม้กระดานแผ่นเดียว ไปซ่อมสะพานแผ่นเดียว <laughs> ไอ้นั่นตู้คอนเทนเนอร์เป็นร้อย แต่คุณไอ้ไม้กระดกแผ่นเดียว โอ้โหดังสนั่นผมไม่ได้ว่าผมไม่ได้อิจฉาอะไรนะ ดีทำอย่างเงี้ยดีเพราะประชาชนแถวบางบอนเป็นไงไม่มีสะพานเดินก็เดินสะพานก็อันตรายกลางค่ำกลางคืนเดินเดินตกสะพานจมน้ำตาย คนบางบอนรอดตายจากการตกสะพานจมน้ำได้เพราะคุณไอ ไม้กระดานแผ่นเดียวแกดังทั้งโซเชียลเลยที่แกดังก็เพราะแกสวยด้วยคุณไอซ์สวยนะครับกูยังชอบเลย กูชอบมองนะกูชอบดูเวลาแกยิ้มนะแล้วยิ่งเวลาแกแต่งตัวแบบชุดไพรเวทชุด รีแลกอะไรของแกนะกูก็จะมองอุ้ยน่าปลื้ม <laughs> ที่พูดอย่างนี้กูไม่ได้รังเกียจหรือกูไม่ได้ไปคุกคาม เดี๋ยวไอ้เหี้ยเดี๋ยวคุณไอซ์เขาจะบอกไอ้ป๋าหนุ่ยมึงกำลังล่วงละเมิดคุกคามกูทางเพศโดยการใช้คำพูดบอกเอาก็ชมว่าสวย ก็ชมว่าขาวว่าทำไมอ่ะ มันผิดตรงไหนวะไอ้เหี้ยไม่ต้องมาฟ้องกูนะคุณไอซ์นะครับ กูไม่มีตังค์ให้หรอกกูจะบอกให้ สุดท้ายแม่ทัพกุ้งเขาก็ออกมาการันตีแล้วคนระดับแม่ทัพเนี่ยแม่งพูดมาอย่างนี้เนี่ยแล้วแกไม่ใช่เป็นแม่ทัพธรรมดา วันนี้แกเป็นที่ปรึกษาผู้บัญชาการทหารบกไอ้นั่นก็ยังไม่เท่าไหร่ แต่แกมีเครื่องหมายที่คอแก โอ้โหไอ้คอด้านซ้ายอ่ะ นั่นนะเด็กใครๆก็รู้ใครๆเจอเครื่องหมายแบบนี้เป็นไงไอสัตว์ขาอ่อนหมดไม่มีใครกล้าเถียงเลย <laughs> หรือคุณไอซ์จะกล้าเถียงก็เรื่องของคุณไอซ์นะแต่คนระดับแม่ทัพบารมีเขาเหนือคุณเยอะ บารมีเขาเหนือกับคุณไอซ์เยอะ หนึ่งเขาเป็นผู้ใหญ่สองเขารักษาชายแดนสามเขาทวงแผ่นดินมาคืนเรา ฉะนั้นคุณไอซ์จะพูดจะจาอะไรผมจะบอกให้ระวังกันนิดนึงนะอย่าไปว่าท่านนะถ้าว่าผมยุให้เลยไปว่าคุณกันจอมพลังคนเดียวก็พอ นะครับไปด่าไปว่าคุณกันจอมพลังคนเดียวก็พอแต่ผมเชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศเขารู้ว่าสิ่งที่คุณไอซ์ทำเนี่ย ต้องการอะไรเท่านั้นเอง แต่ผมจะไม่พูดณที่นี้นะครับแต่ผมเชื่อว่าคนไทยทุกคนเขารู้เจตนานะครับกรรมคือเครื่องชี้เจตนาเจตนาก็คือตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา59ผู้ใดนะครับ นะกระทำความผิด นะจักต้องรับโทษนะอะไรประมาณนี้แต่ว่าคุณไอซ์ทำถูกแล้ว ทำดีด้วย ทำเก่งสวยขาวโอ้ย พูดแล้วเปรี้ยวปากเลยอะอยากกินมะม่วงไปไลฟ์สดไปจังเลยสวาย นะครับ ก็โดนไปโดนแบบเหนื่อยๆอะ พูดง่ายๆว่าคุณไอซ์ตอนนี้เหนื่อยนะ แล้วตอนนี้เนี่ยนะ คุณณวัฒน์เนี่ยนะตอนนี้ คุณณวัฒน์เนี่ยเขาเรียกว่าณวัฒน์ทุกวงการ ฉายาเขาคือฉายาณวัฒน์ทุกวงการไอ้นี่แม่งดราม่าแม่งทุกเรื่อง ยัดแม่ตั้งแต่เรื่องเฮียนางงนางงามใต้โต๊ะบนเวทีเก้าอี้หักแอร์ไม่เย็นอาหารไม่อร่อยแม้กระทั่งดราม่าไปถึงโรงพยาบาลตอนเป็นโควิดแล้วแหกปากโวยวายไอสัตว์มีสตินะณวัฒน์คุณมีสติบ้าง คุณต้องใจเย็นๆคุณต้องตั้งหลัก นะ แต่อย่าลืมนะณวัฒน์เขาก็ไม่ใช่คนโง่นะเขาก็ฉลาดนะไอ้เหี้ย กูไปดูคลิปเขามาเมื่อเช้านี้มึง เขาก็ฉลาดพูดนะ แต่ว่าเป็นไงครับวันนี้สังคมออนไลน์เขาไม่สนคุณว่าคุณเป็นคนฉลาดหรือไม่ฉลาดเขามองว่าคุณเป็นผู้ใหญ่ คุณณวัฒน์นี่เป็นผู้ใหญ่แห่งวงการนะคือแกลีลันทุกวงการเลยสัส ณวัฒน์รันวงการ ไม่ว่าจะเป็นนางแบบดาราส้วมแตกกดน้ำไม่ไหลไฟดับเตียงหัก เหมือนแกรู้ทุกเรื่องเหมือนแกไปนอนซุกอยู่ใต้เตียงอะนะแกรู้ทุกเรื่องเลยแล้วแกจะออกมาตลอดไม่ว่าจะเป็นโควิดแกก็ออกมาไม่ว่าจะเป็นส้มตำปลาร้าอะไรแกก็จะยุ่งวุ่นวายกันอยู่ตรงเนี้ย นะครับแกเป็นคนเก่งคุณณวัฒน์อะนะฮะแกบอกว่าทีแรกฉันบริจาคไปเนี่ยฉันก็คิดว่า ฉันบริจาคให้เธอ แต่ทีนี้เนี่ยกลายเป็นว่าไอ้มูลนิธิกันจอมพลังช่วยสู้มันไม่ใช่เป็นเธอนี่ฉันขอคืนได้ไหม นะครับก็คือกันจอมพลังก็บอกไม่เป็นไรเงินพี่ผมไม่ทำหมดแล้วถ้าผมจะคืนเดี๋ยวผมเอาเงินส่วนตัวคืนพี่ผมคืนพี่แค่นี้ผมไม่จนผมจะบอกให้นะ ไม่ว่าจะเป็นไอซ์รักชนกนะหรือไม่ว่าจะเป็นไอชื่อไอ้ณวัฒน์เนี่ยนะ คุณเล่นผิดแล้ว เกมนี้ คุณอย่าคิดว่าคุณได้เปรียบ ผมจะบอกให้เกมนี้คนที่เดินฉลาดที่สุดคือกันจอมพลัง คนคนนี้ไม่ธรรมดาผมบอกให้ ไม่ปะทะเก็บอารมณ์ไม่สวนคำถาม แต่เป็นไงครับรับทุกระบบไม่ว่าจะเป็นไอไม่ว่าจะเป็นรักชนกไม่ว่าจะเป็นไอ้พวกสายขี้ยา ไอ้สายขี้ยาทำตัวเหี้ยๆอะไรพวกเนี้ยไอ้พวกที่มีเรื่องยาเสพติดไอ้พวกที่ไปทำให้ชาวบ้านเขาต้องตายเนี่ยไอ้พวกเหี้ยเนี่ยเขาจ้องกระทืบอยู่เอ้ย นะ กูจะบอกไอ้พวกขี้ยาทั้งหลายนะที่มึงจะรวมตัวกันที่จะไปเล่นคืนไอ้กันจอมพลังเนี่ยพี่บิวสวัสดีนะครับ กูจะบอกให้มึงรู้นะ วันพระมันไม่ได้มีหนเดียว นะครับ และอีกอย่างหนึ่งคนอย่างกันจอมพลังเนี่ยเขาแค่ไปพักผ่อน ปูเดี๋ยวก็มา แล้วมาคราวนี้ นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยนะที่มีไอ้พวกที่ไปจ้างเขาแดกเหล้าจนตายเนี่ยแล้วมานั่งร้องห่มร้องไห้มาขอโทษระวังตัวไว้ กูว่ากันจอมพลังเขาเห็นมึงแล้วล่ะ แต่เขายังไม่มาจำเอาไว้วันนี้คราวที่แล้วมึงทำคนตายไปคนหนึ่งเนี่ย วันนั้นมึงเกือบจะไม่มีที่ยืนในสังคมเลยแล้วคราวนี้มึงไปเล่นกับกันจอมพลังอีกอันนี้กูไม่ได้ว่าในใจกูรู้สึกกูคิดเอาเฉยๆนะ กูว่าประเทศไทยไม่เหมาะกับมึงแล้วทีเนี้ย จริงๆเพราะคนเขาจะไปสรรเสริญร้องเพลงกันอยู่หน้าบ้านมึงทีนี้ลูกเมียมึงก็จะอยู่ไม่ได้ แล้วกูถามที่มึงจะไปแจ้งความตำรวจคนไหนแม่งจะไปจับวะไอ้เหี้ยคนเป็นร้อยเป็นพันไปยืนอยู่หน้าบ้านมึงแล้วก็ร้องเพลง Happy Birthday to you ทั้งวันนะมึงตายนะกูบอกให้ ไอ้สิงขี้ยาเหมือนกัน นะวันๆก็เป็นไงน้ำท่าก็ไม่ค่อยอาบเป็นไงครับตำรวจไปจับได้ขนยาเสพติดบ้างอะไรบ้างแต่กูไม่ได้หมายถึงกลุ่มไหนกลุ่มอะไรยังไงนะกูถึงว่ากูพูดถึงไอ้พวกขี้ยาและคนเสพยาเสพติดส่วนใหญ่ไม่ค่อยชอบอาบน้ำไอ้พวกเสพยานี่สกปรกไม่ค่อยอาบน้ำเท่าไหร่หรอกนะเอะอะอะไรไงเดี๋ยวเราจะพากันไปสะเดาะเคราะห์ที่นู่นเราจะพากันไปสะเดาะเคราะห์ที่นี่แม่งไอ้เหี้ยรถมอเตอร์ไซค์เปิดฝามาเป็นไงโอ้โหกี่เม็ดนะเราเนี่ย เปิดดูดิ โอ้โหนี่เก็บซะเหลืองเลยนี่เราลืมขายเหรอ เก็บซะเหลืองเลย อะไรอย่างเงี้ยแลบลิ้นมาเป็นไงเป็นฝ้าตานี่เหลืองเลย ไอ้พวกนี้ก็ระวังไว้ พวกมึงจะไม่มีที่ยืนไม่ใช่อะไรหรอกนะครับ